เรานี่
มันอยู่ที่แต่ละประเทศ แค่ชอบกินที่วันเละๆแข้งไม่ชอบ ตอนไปขายที่หลังสวนตาบังสือเอาที่งอมๆเลยเหมือนว่าจ่าจอนตักกินเลยมันนะ ชอบไม่เหมือนกัน อันเราทิ้งหมด
เออถ้าพนันแล้วปลาราพนันเลยไม่ไหวจะกินไม่ได้หรอก ไอ้นี่นี่ต้องมาแต้งทุกวันไหม
ทุกวันวันนี้ รดน้ำมั่งแต้งมั่ง
รดน้ำนี่เปิดทีเดียวมาก็ไล่
ครับถึงชั่วโมง
อ๋อ
25 นาทีบางที
และเอ๋
เปลี่ยนก๊อกมีก๊อกอยู่
อ๋อ
เปลี่ยนก๊อกอย่างเดียวก๊อกเล็กๆนี่ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ก๊อกใหญ่นี่
อ๋อ
เหม็นใหญ่อะจะเปิดติงสี่วาวติงแล้ววาว
อืม
นี่เพิ่งรถไปเมื่อเช้านี้
ฝนตกเหรอให้ไม่น้ำมัน
ผมรถ
อ๋อ
เมื่อเช้า เซ็ตได้เลย
อืม
พอเซ็ตพอดีบัวเตียวมาเที่ยวที่ไอ้ตาบ่ไอเดือนเราเที่ยวอยู่
อ๋อตอนนั้นยังไม่กลับที่เซล
ยัง กลับไปออกกลับแล้วตอนนี้นี่อย่าตาโตว่าจะเดือนมาผมรถน้ำไป